เวลาตีนี่ย่อเท่าไหนตีเท่านั้นใช่ไหมอย่ายืดตัวยืดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่อย่ายืดอย่ายืด ตอน downswing อย่ายืดเข่า
อย่า อย่ายืดเข่าเด็ดขาด
ยืดเข่ายกตัวไม่ได้เลย
แล้วก็อย่าไม่ต้องเล็งธงก็ได้เอาคือช็อตต่อไปให้เล่นให้ดีได้ง่าย
ดูตัวเองว่าฝีมือแค่ไหน
ครับ
นั่นเอง
อย่าเกินฝีมือ
นะฮะมาโหดบ้างฮาบ้างครับทำตัวเองล้วนๆไปดูฮะ
มา บ้างครับ แต่ ครับ ทำตัวเองล้วนๆไปชมครับ
โหดบ้าง ฮาบ้าง
ดูหนุ่มเรกเก้คนนี้ครับ ไวเดดล็อกฮะกระโดดลงไปผู้ชมนึกว่าน้ำมันลึกฮะ
โอ้ยเจ็บ
ตื้นโอเค
ปรากฏว่า
ตื้นครับเจ็บครับ
เด็กตื้น
คำถามคือน้ำอะไรยืนได้ฮะน้ำตื้นนี่เองฮะ
อร่อยเต็ม ตื้นเลยครับ
โอ้โหเดินกระเพกเลยทีเดียว
ตื้น
โอ้โห
กาย
เจ็บฮะ
แม่
แล้วดูครับคนนี้ครับแม่ยกเวทโอ้โหดูฮะ
เป็นอร่อย อ
ดัมเบลมันหนักมากฮะ
ร่อยลงพื้นเลยดู
พี่แกยกกะสองอันฮะแล้วดูฮะถลำหน้าทิ่มพื้นเลยฮะ
อร่
โอ้โหอายเลยฮะช็อตนี้
อยแบบ อายแบบนี้อาย
นี่ครับเล่นแรมฮะ
เอ้าโอ
เอาชั่วจริงชั่ว
โอ้โหค้รับดูฮะโรลเลอร์เบดฮะขึ้นไปกะจะแบบ pose ไงกะจะ freeze ตัวเองแข็งกันแล้วแบบไม่ไหวฮะแรงแขนไม่มี
ดูครับ โอ้ โหเจ็บ ปีตัวเองจริงๆ สวยจริง
น้องหมามาสมน้ำหน้าเลยนะ
ฮะ
ๆมองว่าสมมติว่า
อันนี้ครับเล่นลูกบอลนะโอ้โห
เตะหน้า
ไม่รู้ลูกหลานหรือเปล่าฮะ
อืม
ลูกนี้ครับโอ้โหลูกกลมๆใสๆครับเต็มหน้าเลยฮะ
เตะหน้า เด็กกระบ้าโอ้ยเต็มเลย
ชิงช้าครับ
กับอิงชา
สวยๆครับลงฟืบ แรงเฉื่อยฮะอันนี้
ใช่ใช่น้ำ
แดงเฉย
แรงเฉื่อยฮะ
หนักเยอะน้ำหนักเยอะ
ปึ๊บแล้วแบบขาซอยไม่ทันตัวครับถลาล้มหน้าคว่ำเลยฮะ
ยิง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  กันมาล้มเซเลยนะนั่น
round off ฟิกแฟกลังกาหน้าสองรอบดู
นะครับดีเลยครับ
โอ้โห
ครับปึ๊บปั๊บปึ๊
ดูครับ
อุ้ย
บปั๊บ
ตุ๊ดตุ๊ด
นี่เก่ง
ปึ๊บปั๊บ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ
เก่ง
โอ้โห
้ย
อืม
สวยทุกอย่างครับเว้นตอนจบมาไม่ทันดูว่ามันมีพุ่มไม้อยู่ตรงนั้นแล้วดูครับ แม่ตากล้องก็ไม่บอกเลย
อืม
อันนี้ดูผู้ชมเห็นความหายนะแล้วทำไมครับ
โอ้ยโทษแตก
แตกเลยครับทีวีฮะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในห้องมืดนะฮะ
ไม่รู้เรื่อง
รีบปิดก่อนเลยครับ
เด็ก
หลับฮะเด็กหลับ
เซ
อ๋อเล่น
ฮะ
รับโอ้ย
โทรศัพท์มือถือ
หลับแล้วเล่นโทรศัพท์มันหลับฮะแล้วมัน
เจ็บนะ
เออ
หมุนนะฮะแล้วไหลลงโดนทีวีแตกครับผู้ชม
อืม
โอ้โห เนี่ยฮะดีไฟไม่ดูดน้องเอ้ย นะฮะอ่ะแจกเสื้อลีนิง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมครับอยากได้คำตอบถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทไปใน Facebook ของคุณนะฮะพี่ๆอยากมีชีวิตหรูหราไหมฮะ
เจ็บนะเนี่ย โปรโมทใน YouTube ของคุณนะครับ
ถามตรงเลยอยากมีชีวิตหรูหราไหมหรูหราไฮโซอะไรเงี้ย
เรียบง่ายไม่เจ็บไม่จน
แต่ถ้าเหลือ
เหลือก็ทำบุญ
อ๋อโอเคสำหรับท่านชายนะฮะที่อยากมีชีวิตหรูหราไฮโซไม่ยากครับให้คุณนั้น มีแฟนที่ชื่อว่า เชอรี่ครับ
หืม
เพราะถ้าคุณมีแฟนชื่อเชอรี่คุณจะ
เข็มหมัก รี
รักเชอรี่ ครับผม
ลักซอรี่
ไงฮะคมไหมวันนี้
หืม
ไม่คม
เหงา
มันยังไงนะเชอรักเชอ
เลย
รักเชอรี่ฮะรัก
รี่ อืม
ลักซอรี่ต่างหากแล้ว
เชอรี่ก็แบบหรูหราไฮโซนะ
อ๋อ
โง่จริงๆเลย
รักเชอรี่
ไม่ยิ้มเลย
ครับโอ้ย
ไม่มีอะไรออกมาจากมุมปากเลย
หรูหราหรูหรานะอ่ะ
หรูหรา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 แก้ตัวเทปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปไปรักเชอ
เจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวจะมันกระทืบเลสก่อนเนี่ย
คืนนี้มิสเตอร์กูรูมีคำถามมาถามแฟนๆรายการเช่นเคย
ได้ที่ สปอร์ตทิปเฟซบุ๊กที่สปอร์ตทิปเท่านั้น
คำถามไม่ยากเลย ถ้าได้ดูรายการตั้งแต่ต้นจะต้องตอบได้อย่างแน่นอน คำถามก็คือ
เสื้อบาสเกตบอลทีมชิคาโกบูลส์ที่ไมเคิลจอร์แดนสวมในฤดูกาล
มันก็บู เพิ่มกันเรื่องกัน996
1996 ถึง
1997 ที่นำมาประมูล ได้มูลค่ากี่บาท กติกาการร่วมสนุกมีดังนี้ครับ เข้าไปกดไลค์ในเพจของรายการ และแชร์โพสต์โปรโมทรายการของสัปดาห์ที่ออกอากาศ โดยการแชร์ต้องเป็นการแชร์แบบสาธารณะ และส่งคำตอบมาใน inbox สำหรับวันนี้ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องเป็นลำดับที่
และ
8 และ
9
จะได้รับเสื้อหลีหมิงท่านละหนึ่งตัวครับ
ราย
รายชื่อผู้โชคดี มิสเตอร์กูรูจะกลับมาแจ้งในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้มิสเตอร์กูรูต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับทุกคน
สวัสดีครับ